สวัสดีค่ะอิน
อินขาอินอายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุ25ค่ะ
อ่ะอินวันนี้มีเรื่องอะไรลูก
อินเนี่ยเป็นคนมีปัญหากับคำคำหนึ่งมากเลยค่ะ คือวันนี้ก็เลยอยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงค่ะคำคำนั้นของอินก็คือคำว่าจ้าค่ะ
จ้า
จ้า ใช
<laughs> ทำไมอ่ะ
่
มีปัญหา
ทำไมอ่ะ
ด้วยความ
กับคำคำหนึ่ง
ที่อินพอเข้าทำงานบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทเอกชนแล้วก็เหมือนต้องคุยกับลูกค้าบ้างคุยกับพี่ๆในออฟฟิศบ้าง เราก็จะใช้ Skype กันอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอเวลาอินเหมือนแบบพิมพ์ไปโอเค
จ้า
พิมพ์งานโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาก็จะตอบกลับมาว่า จ้า บางคนได้จ้าขอบคุณจ้า
อ่าอ่า อ่าอ่า
ได้เลยจ้า คือสำหรับอินมันคือเหมือนแบบ คือมันไม่ด้วยความที่มันไม่มีเสียง เราก็จะจินตนาการไปไกลแล้วแบบเอ้ย
นี่ไง
ว่า
ประชดเหรอ
ประชดกูเปล่า
จ้
เออใช่
อ่
า
ค่ะใช่ไหมพี่ก็คิดใช่ไหมคะ
า
แต่พี่พิมพ์บ่อยนะ
หนูว่าคิดแล้วบางคนอ่ะ ใช่ค่ะแล้วบางคนมันคุยด้วยอย่าง
คือเห็นไหมว่าข้อความมันไม่มีเสียงอันนี้เอาเป็นปัญหาแล้วอะ
เออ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 
อ่ะสมมุติมันคุยก็มีค่ะ คุยโทรศัพท์หนูจำได้เลยแบบ เวลาหนูพูดไป โอเคค่ะ เดี๋ยวอินตามตรงนี้ให้นะคะ อีกคนหนึ่งก็จะแบบจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า
อืมอืมอืม
แล้วก็วาง
อืม
คือมันก็เหมือนแบบประมาณว่าอยากให้เราแบบ เอ้ย เมื่อไหร่จะคุยเสร็จแบบโอเควางได้แล้วแบบวางไปได้แล้วอย่างเงี้ย้ค่ะ
โอ
อืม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 
คือสำหรับอินแป๊บหนึ่งนะอินรู้สึกว่าสมมติว่าจ้ายังไงที่มีปัญหาคือสมมติว่าจ้ายาวๆอย่างนี้เหรออินรู้สึกว่ามันประชด
โอ้จ้ายาวๆนี่ยิ่งกว่านั้นนี่ค่ะ คือจ้ามาสั้นๆก็รู้แล้วว่าแบบโอ้ประชดแน่เลย แล้วจ้ามายิ่งจอจานไม้โทสระอามาสองสามตัวก็หนักแล้วบางคนกดแป้นพิมพ์แบบเยอะค่ะ
อืม ได้จ้า
พิมพ์มา10
ตอนเนี้ยอินไปเข้าไปคอมเมนต์ทุกคนพิมพ์จ้า
จ้า
เออ
หนูไม่อยากอ่านคอมเมนต์หรืออะไรเลยอะคือมันเห็นแล้วมันหงุดหงิดอะพี่
ไหนใจเย็นใจเย็นอินใจเย็นโอเคอินกลับมาก่อนทุกอย่างใจเย็นทุกอย่างโอเคจ้า
จ้า
ไม่ได้ค่ะพี่พูดจ้าไม่ได้
แล้วตอนนี้ดีเจพอรับเรื่องก็โอเคอินจ้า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 
จ้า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 
อ่า
แล้วมันไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะคะ
เออเออ
หนูแค่คิดว่าหนูมีปัญหากับภาษาไทยค่ะ เวลาถ่าย IG ค่ะ บางคนมันจะลงรูปให้คนอื่นมา happy birthday อ่ะบางคนพิมพ์ HBD ไม่เท่าไหร่
อืม
แล้วหนูเห็นบางคนมัน HBD จ้าก็เริ่มละ
จ้า
ไม่
เริ่ม
ยาว
อาจจะเป็นจะก็ได้พี่อ่ะพิมพ์จะตลอดเนื้อออกมา Happy Birthday จ้ะแล้วพี่ถามอินนิดนึงแล้วอินโอเคกับอันนี้มาสมมติจ้าไม่โอเคอินโอเคกับจ้าที่ใส่รอเรือเข้าไปไหม
เออเออให้รู้สึกดีขึ้นไปอีก
ก็
จ้า
มันก็
แกล้งแกล้งแกล้ง
วันนี้อินอยากถามว่าทำยังไงให้ยังไงให้โอเคหรือกับคำว่าจ้าเหรอ
มันมีสองคำถามได้ไหมคะ ประมาณว่าอ่ะพวกพี่มีคำที่ไม่โอเคแล้วคิดยังไงคำว่าจ้าแล้วก็คุณโทลี่คิดยังไง
ๆได้
แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันความผิดหนูไหมหรือว่าหนูโรคจิตหรือเปล่าคะพี่
อ่ะสามความผิดหนูไหมอะไรอย่างงี้ไปได้มาสามประเด็นนะ
ไม่หรอกเนาะ หนูไม่โรคจิตใช่ไหมพี่
อ่ะไม่เป็นไรงั้นเอาแบบนี้เราจะขีดเส้นใต้ที่ว่าพวกพี่มีคำที่ไม่โอเคไหมหนึ่งนะสองพุทโธเรียนคิดยังไงกับประเด็นนี้แล้วสามเนี่ยหนู่ผิดปกติไหม
ใช ใช่
โอเค
เออ
เดี๋ยวนะที่บ้านอินไม่ได้มีใครเป็นครูสอนภาษาไทยใช่ไหมเอ่ย
ไม่มีเลยค่ะแต่ทุกวันนี้พี่สาวก็พูดจ้ากับหนูทุกวันแล้วค่ะในตอน
เพราะเขารู้ไงจ้าว่าเราไม่โอเคใช่ไหมจ้า
เพราะการแกล้งหนูมันง่ายมาก
พี่ลูกอย่าทำแบบ
ไม่เดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่จ้าจ้าหนูก็ไม่โอเคเหรอเนี่ย
เลยอ่ะ การแกล้งหนูมันง่ายแค่นี้เองไงคะทุกคนถึงพยายามที่จะแบบว่า
มันจอจานอ่ะพี่จอจานมันจะเจอไงคะเจอ
หนูไม่ชอบจอจานเหรอเนี่ย
อะไรอ่ะงงนะ
หนู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคหนูเป็นคนไม่ชอบจอจานใช่ปะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่มีใครเข้าใจหนูเลยหรอ
หนูเข้าใจเข้าใจพี่เคยเจอเคสที่มันมีคนคนหนึ่งที่คือเขาจะหงุดหงิดมากเวลาคนออกเสียงสอเสือไม่ชัด
เขา
อ่า
สมมติไปพูดเป็นสอเสืออันนี้ถ้าเห็นในม้าพี่กำลังพูดสอเสือหรือถ้ามีคนออกเสียงเป็นสอเสือคนนี้ที่เป็นคนรู้จักพี่เขาจะแบบไม่ไหวแล้วคือเพราะเป็นอะไรไม่รู้เก็ตได้ป่าวะเวลาเขาได้ยินคำว่าสวยหรือแบบฉวยเขาจะไม่โอเคนั้น
สอเสือ ใช่
ไม่รู้
อ่ะถามใครก่อนอ่ะถามใครก่อน
ถามพี่อ้อยพี่ลูกกอล์ฟแล้วก็พี่เผือกค่ะ
อ๋อถาม
โอเคอ่ะพี่อ้อยก่อนครับ
ค่ะแต่ละคำถามว่าพี่มีคำที่ไม่โอเคไหม
มีไหมพี่อ้อย
อ่าอ่ะ
ไม่มีอ่ะพี่
ทั้งคำพิมพ์คำพูด
เฉยๆเพราะพี่รู้สึกว่าภาษามันเป็นแค่เครื่องมือการสื่อสารน่ะ
เฉยๆอืม
อ่า
เราจะไปผูกอะไรกับมันนักหนาถึงอันนี้ในมุมพี่อ้อยนะแต่ว่าก็ไม่ผิดที่หนูจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าพี่ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ครับ ครับ
อืม
ใช่
นะคะสำหรับแต่ละคนรู้สึกยังไงกับคำนี้พุทโธเรียนนะคะน้องก็ลองเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะคะเพราะว่า
ค่ะ อยากอ่าน
น้องเป็นหนึ่งสายที่คอมเมนต์ระรัวมาก
มาก
รัวมากรัวมาก
รัวมากๆนะคะอ่ะอีกคำถามหนึ่งหนูว่าหนูโรคจิตไหมพี่ว่าจิตแพทย์เท่านั้นที่จะวิเคราะห์ได้
มาก
<laughs>
แต่พี่ว่าอย่างนี้คือพี่กลัวว่าน้องจะเอาความสุขไปผูกไว้กับอะไรก็ตามทีที่คนอื่นจะแกล้งหนูง่ายอ่ะ
อ่า
ใช
ใช่
่
เออ
ป่ะคะพี่ว่านะคำว่าจ้านะอย่างน้อยนะถ้าเกิดสมมติเราเขาพิมพ์ว่าจ้ะพี่กลับรู้สึกว่าการกดเสียงต่ำๆและเสียงสั้นๆ
มันห้วนกว่าใช่ไหมคะ
มันดูแสดงอาการไม่พึงพอใจ
ใช่
อืม
ใช่ไหมคะอย่างเวลาเรารับสายพี่จะแบบบอกหลายๆคนเสมอว่าฮัลโหลเดียวเนี่ยเราฟังออกเลยนะว่าคนที่รับสายอยากคุยกับเราไหม
อืม
อืม
ถูกป่ะคะถ้าแบบฮัลโหล อยากคุยกับฉันเธอรอฉันอยู่แต่ถ้ามัน
อืม อืม
รอเหมา
มาเสียงต่ำๆมันจะแบบฮัลโหลมันเหมือนกับ จ้ะ
อ๋อ
มันกลับรู้สึกถึงอาการแบบทำไมพี่ดูหน้าเข้าใกล้น้อยจังเลยแต่ถ้าคำว่าจ้าเนี่ย
อืม
วันหนึ่งถ้าหนูได้ยินเยอะกว่านี้หนูอาจจะชินก็ได้แต่ละคนมีมาตรฐานการพูดไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ป่ะแต่ถ้าหนูเนี่ยพี่ถึงได้บอกไงว่าถ้าหนูไปยึดติดกับสิ่งเนี้ยง่ายๆหนูจะไปบังคับให้เขาไม่พูดจ้าได้หรอ
อ๋ออืมใช่ ก็ไม่ได้ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรเราต้องไปให้คุณค่าความสำคัญกับปากของเขาจนทำร้ายความสุขของเราอ่ะพี่รู้สึกแบบเนี้ย
อืม ก็จริง
และบางคนไม่รู้ตัวด้วยว่าเมื่อกี้เหรอที่ไปทำร้ายความรู้สึกให้หนูรู้สึกไม่โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เป็นคนที่ห่วงพื้นที่ความสุขถ้าน้องเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้ที่ปากคนอื่นมากเกินไปมันจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมีเรื่องให้ทุกข์เยอะจังเลยอะไรประมาณนี้พี่อ้อยว่านะ
อืมอืม
อืม
คะเพราะมันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งในการสื่อสารเท่านั้นค่ะ
อ่ะงั้นมาที่พี่ลูกกอล์ฟต่อนะวันเนี้ยพี่บอกเลยนะคนที่ฟังอยู่แล้วรู้ว่าอินเป็นใครเนี่ยถ้าไปเจอว่าหรือเพื่อนอินเนี่ยที่รู้ว่าอินโทรเข้ามาเนี่ยแล้วไอ้ตอนเนี้ยมันไฮไลท์ไปอีกอินจะเจอไปอีกหมื่นจ้า
โอเคค่ะ
ทุกวัน
ไปอีกหมื่นจ้าเลยหรือแม้กระทั่งวันนี้ถ้าอินตัดสินใจไปหาคุณหมอละเผลอๆหมออาจจะฟังก็ได้รู้เป็นอินก็แบบหวัดดีจ้าคำแรก
โอ้
อินก็คือไม่ไหวไปอีก
หนูเดินออกจากห้องหมอเลยอ่ะ
อะไรนะดังนั้นคืออย่างนี้
ไม่ไหวอ่ะหนูเดินออกจากห้องหมอเลย
เข้าใจคืออย่างนี้พี่รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับพี่นะการใช้ชีวิตน่ะในทุกวันนี้ค่ะเราทุกคนน่ะต้องเรียนรู้ที่จะถอดรหัสอีกฝ่ายที่กำลังสื่อสารตลอดเวลา
อืม
อืม
ดังนั้นพี่จะให้ความสำคัญกับสารที่เขากำลังจะสื่อหัดเรียนรู้ที่จะเข้าใจถึงน้ำเสียงของผู้พูด
ค่ะ
ประเด็นนี้เหมือนตอนต้นรายการที่พี่ลูกกอล์ฟพูดนะอิน
อืม
คำว่าจ้าพูดได้10อารมณ์เราเป็น
ค่ะ
professional พี่เผือกพี่อ้อยลูกกอล์ฟลองพูดจ้า10อารมณ์ลองเอาสัก3อารมณ์ก็ได้มาพี่เผือกขอ1อัน
จ้าจ้าจ้า จ้า
มันดูเหนื่อยหน่ายเนาะค่ะ
แต่มันไม่ประชดมันดูไม่ประชด
อ่าค่ะ
อันต่อไปของพี่เป็นเรื่องราวดีๆพี่จะบอกว่าพรุ่งนี้โปรโมชั่นนะคะกำลังจะหมดแล้วนะจ๊ะ
อืม
หนูก็ไม่รู้สึกว่าพี่ประชดปะซึ่ง
ถ้า
ค่ะใช่
ข้อแรกหัดตีความน้ำเสียงของผู้พูด
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญมันคืออันนั้นสำหรับพี่นะ
ได้ค่ะ
โอเคไหมจ๊ะอันนี้ไม่ประชดนะอันนี้คือโอเคไหมจ๊ะแบบจ๊ะจริงๆแล้วพี่เป็นคนชอบพิมพ์จ้าเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเวลาพี่ใส่คำว่าจ้ามันแบบมันมีความน่ารักอันนี้พี่เป็นคนชอบคำว่าจ้าไง
ไม่ อืมโอเคก็ได้ค่ะ
ครับ
โอเคไปสุดท้ายที่พี่เผือกจ้า
ปัญหาเฉพาะตัวครับอินเอาอคติของตัวเองไปใส่ในคำของคนอื่นครับปัญหาอยู่ที่ตัวอินเองครับเอางี้ไม่รู้จะช่วยได้เปล่าเพราะพี่เป็นคนพิมพ์เบิ้ลสระอาเหมือนกัน
อ๋อ
ทั้งคำว่าจ้าทั้งคำว่าครับ ยาวๆสำหรับพี่นะอินนะหนึ่งสระอาหรือหนึ่งบอใบไม้เท่ากับความกว้างของหนึ่งรอยยิ้ม ถ้าพี่เบิ้ลบอใบไม้ยิ่งยาวเท่าไหร่แปลว่าพี่ลงประโยคนั้นด้วยรอยยิ้มที่กว้างสุดๆเลย
อ่า
อืม
พี่จะใช้เวลาที่ดีลงานกันเสร็จแล้วแล้วก็นี่คือประโยคสุดท้ายแล้วอย่างเช่นเจอกันวันพุธนะคะพี่เผือกจ้า ยิ้มแป้นเลยจ้า
เออ
เดี๋ยวเจอกั
จริง
น ถามว่าพี่ประชดตรงไหน
<laughs>
พี่ประชดตรงไหนอิน
พี่เผือกใจเย็นค่ะพี่เผือกใจเย็นเอาค่ะค่ะ
อ๋อโทษครับ คือปัญหาอยู่ที่หนูแล้วเพราะว่าเจตนาฝั่งพี่มีแต่เจตนาที่ดี
อืม
แต่เจตนาเพื่อนอินก็คือจริงอินก็ต้องขีดเส้นว่าอ่ะมึงกวนตีนจบ
ค่ะ
ใช่
จ้า
แค่นี้เอง
ใช่ เออใช่จ้ะ
หนูก็ต้องจ้ากลับ
ใช่ใช
แล้ววันหนึ่งหนู่ติดจ้าอีกหนูก็ไปประชดเขาอีก
อืม
บำบัดตัวเองลูกบำบัดตัวเอง ให้เขียนเอาเมจิกเขียนจ้ารอบเตียงเลยก็ได้ลูก
เดี๋ยวนะคะ
ให้เราเห็นมันตลอดอ่ะเดี๋ยวเราจะชิน
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ